สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าก็ยัง ปลูกต้นไม้แถวแถวนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ย เดี๋ยวป้าจะต้องไปปลูกกลุ่มนี้ ที่ตัดแต่งเอาไว้นะคะ เนี่ย นี่ป้าตัดแต่งเอาไว้นี่นะคะ กองอยู่นี่ แล้วก็อยู่ที่กระถางมันก็ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวป้าจะปลูกต่อนะคะ และนี่ก็คือ กระถางที่ป้าจะต้องแก้ไขใหม่นะคะ เดี๋ยวเอามาที่นี่ ดูว่าจะเอาออกหรือว่าจะเอาเหลือไว้ต้องอันนี้ต้องต้องเอาออกนะคะ เพราะว่ามัน มันโยกเยกแล้วป้าก็ต้องเอาออก พอดีคุณลุงยังเอาออกให้ป้าไม่หมดนะคะ นี่ป้าก็ต้องเอามาออกเองเนาะ เพราะว่ามันก็ มันมันค่อนค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรมันทรุดโทรมนะคะ มันทรุดโทรมไปแล้วแต่ว่าป้าก็จะเอามาตัดแต่งใหม่นะคะ เอามาตัดแต่งใหม่ เพื่อที่จะปลูกใหม่นะคะให้มัน เอ่อ ถาวรนะคะให้มัน อยู่ได้ไปอีกนานนะคะ มันสภาพมันทรุดโทรมไปมัน แก่ด้วยนะคะบางต้นมันก็แก่แต่ว่าถ้าหากเรา สามารถปลูกใหม่แก้ไขใหม่ได้มันก็จะกลับมา งอกออกหน่อใหม่แล้วมันก็จะงามเหมือนเดิมได้เหมือนกลุ่มนี้นะคะเหมือนกลุ่มนี้ที่ป้าทำเสร็จแล้วนะคะป้าก็จะทำเหมือนกันคุณลุง เอาออกมาให้หน่อย
อืม
เอากระถางดอกไม้นะที่เหลือเอามารื้อให้หน่อยค่ะ อันนี้นะคะกลุ่มที่มันเป็น เล็กแบบนี้นะคะป้าก็จะ เอารวมๆกันไว้ที่นี่แล้วก็จะปลูกลงกระถางใหม่เหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วมันก็จะได้ขยาย ไม่ใช่ค่ะคุณลุงเอาอันนี้เอาให้หมดก่อน เอากระถางอันนี้มาให้หน่อยนี่ ที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่หมดนะคะ เอามาที่นี่แหละเดี๋ยวจะมาตัดแต่งที่นี่ มันขึ้นใกล้ปุ๋ย อ่าคุณลุงออกจากกระถางเลยถ้าจะขนาดนั้นก็คงต้องแต่งใหม่ค่ะ เมื่อไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้เมื่อสักครู่นี้ขึ้นไลฟ์แต่ไม่ได้ให้ใครเช็คให้ว่ามีเสียงไหม
เพิ่น เอฟ ซี เขาก็เช็คให้ตัว
ใช่ค่ะแต่น่าจะไม่มีแหละ น่าจะไม่มีเสียงนะคะ
เอฟ ซี มาเขาก็บอกอยู่
ตอนนี้ดิฉันลงไลฟ์แล้วค่ะดิฉันถ่ายคลิป เฟื่องบุญชู มาสู่ชีวิตลำเค็ญ เพราะความจำเป็น อยากเป็น YouTube กับเขา อันนี้นะคะ ตอนนี้ป้าก็กำลังรื้อนะคะทุกท่าน หิ่งห้อยตัวนี้นั้นมีความฝันในใจ ฝันอยากจะเดินทางไป มุ่งไปเที่ยวไปทั่วจักรวาล อืม บางทีก็ต้องยอมสละทิ้งบ้างนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องเอาออกทำใหม่นะคะ ทุกท่าน เพราะว่ามัน มันโทรมแล้วและมันก็เกาะกันแบบไม่เป็นระเบียบนะคะ ก็จะทำ ปลูกให้มันเกาะกันให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ อันนี้แหละนะคะ ป้าเปียกก็ ตัดแต่งไป อันไหนพอที่จะเข้าปลูกอยู่กลุ่มไหนได้ก็เอาเข้ากลุ่มของพวกนะคะ เข้าเข้าพวกกัน อันนี้ป้าจะแต่งให้เสร็จหมดเลยดีกว่านะคะ แววมยุรานะคะ ป้าจะตัดแต่งให้หมดเลยก่อนดีกว่า ค่อยจะไปปลูกกะเลกะล่อนนะคะ น้องไหมทอง อันนี้ที่คุณลุงรื้อให้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ป้าก็จะมาตัดแต่งไว้เป็น เป็นรุ่นเป็นรุ่นของ เอ่อต้นไม้นะคะ นี่นะคะ คุณลุงเดี๋ยวเสร็จแล้วมาช่วยกันหน่อยเด้อ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัดแต่งออกไปเลย รากเก่ารากเก่ารากแก่นะคะ ก็แต่งออกไปเลยนะคะ อันนี้ก็ ป้าก็จะตัดเอา อันนี้มีมีรากงอกออกมาจากตรงนี้นะคะ ทุกท่าน มีรากงอกออกมาจากตรงนี้ ป้าก็จะตัดเอาไว้ปลูกอีกนะคะ นี่เอาไว้กับกลุ่มนี้นะคะ มีสปอร์หรืออะไรที่เขาเรียกมันมีรากงอกออกมา ป้าก็จะเอาไว้ปลูกใหม่ อ่ากลุ่มนี้ยาวเอาไว้ต่างหากนะกลุ่มนี้ยาว ถ้าต้นยาวต้นสูงก็ต้องเอาไว้กับกลุ่มยาวสูงนะคะ เหมือนนี้ อันนี้บางทีรากเขาเดินรากใหม่ไม่ได้เราก็ต้องแต่งให้ ตัดแต่งแล้วแบบนี้เดี๋ยวเขาจะมีรากงอกออกมาใหม่นะคะ นี่นะคะ นี่มีรากงอกออกมา ก็เอาไว้กับกลุ่มนี้ไว้ปลูกใหม่นะคะ กลุ่มยาวเอาไว้กับอันยาว เพราะอันนี้สั้นระดับนี้ก็เอาไว้กับกลุ่มนี้ โอเค ก็ดึงออกเลยนะคะ ดึงออกเลย เพื่อที่เราจะได้ตัดแต่งใหม่นะคะ อันไหนที่มันไม่งามก็เอาออกไป อีกไหนที่มันคิดว่ามันเยอะไป มันไม่งามด้วยก็เอาออกนะคะ นี่ก็จะอยู่กับกลุ่มนี้ โอ้โห รกรุงรังจังเลย รกรุงรังแบบนี้ต้องรื้อสิคะเนาะ ยังไงดี รื้อออกทำใหม่เลย แต่ความเป็นจริง หิ่งห้อยช่างน่าสงสาร ด้วยจักรวาลไกลเกินของปีกที่มีอ้อลืมแต่งรากลืมแต่งรากจ้า หิ่งห้อยดีใจ ได้พบเส้นทางอยากเจอ เส้นทางของยูทูบเบอร์ จะช่วยเธอท่องจักรวาล แต่เส้นทางนี้ <coughs> โอ้โหเสียงนะ แต่เส้นทางนี้ ไม่ได้โรยด้วยน้ำตาล ความหวังท่องจักรวาลของเธอจึงมืดมนไป เฝ้าฟ้า ช่องรักกระท่อมชมจันทร์ แต่ยิ่งนานวัน ความฝันก็ยิ่งห่างหาย เพราะมันไม่ง่ายตาเอ๋น้องไหมจองไหมทองมาให้กำลังใจได้ใช่ไหม นี่ล่ะ เฮ้ยไหมทองจะมาร้องเพลงกับยายเนาะ เพราะมันไม่ง่ายจะมียอด sub กับเขา ทั้ง subscribe ทั้ง sub เงินทอง <laughs> จิตใจปวดร้าวคงไปไม่ถึงฝั่งฝัน ฝากถึง เอฟ ซี ใจดีน่ารักทุกคน ป้าเปียกก็ ไปเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ยน้องไหมทองจ้าเอ๋สวัสดีจ้าอีหยะ อ่าให้กำลังใจได้นะคะน้องไหมทองก็เป็นเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวป้าจะให้ดูอีกต่อไปว่าขั้นตอนทำปลูกหลังจากป้าเตรียมกิ่งพันธุ์เสร็จแล้วจะปลูกยังไงนะคะทุกท่าน